บวบค่ะพ่อแม่พี่น้อง บวบที่ปลูกไว้ ปลูกเดือนเมษานะคะ ให้ผลผลิตแล้วเด้ค่ะ ผลผลิตแล้ว ผลผลิตแล้ว มาเบิ่งลูกแรกนะคะนะ ลูกแรกของสวนเฮา ลูกแรกของสวนค่ะ อันนี้ไว้ถ้าทำพันธุ์ต่อไปเนาะค่ะเนาะ กำลังให้ผลผลิต ปลูกได้เดือนครึ่งนี่แหละค่ะ ได้เดือนครึ่งนี่แหละ ให้ผลผลิตแล้วนะคะ บวบ นี่คือบวบ บวบเหลี่ยมค่ะ บวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยมนะคะ โอ้ย เห็นไหม เฮ็ดค้างให้มันขึ้นไปสูงๆ นี่คือบวบเหลี่ยมเนาะค่ะเนาะ ปุ๋ยกะธรรมชาตินี่แหละค่ะ เปลือกถั่วลิสง เปลือกถั่วลิสงที่เฮากินแล้วนะคะเนาะ นำมาเป็นปุ๋ย เปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่พ่อแม่พี่น้อง เปลือกไข่ เห็นปะคะ ไข่ ไข่เฮาทอดแล้วต้มแล้วนี่แหละค่ะ นำมาเป็นอาหาร เป็นอาหารให้มันเจริญเติบโตแข็งแรงใบเขียวเนาะค่ะเนาะ แล้วปุ๋ยทุกชนิดแหละค่ะ รดน้ำให้มัน เมื่อใดฝนตกก็บ่รดแล้วค่ะ นะคะ ดอกเหลืองเต็มต้นเลยค่ะ บวบ เฮ็ดค้างให้มันอย่างสวยงาม เบิ่งหน่วยนี่เด้อค่ะ นี่ อันนี้สิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์มันนะคะเนาะ บ่ได้ซื้อดอกปีหน้า เบิ่งหน่วยเล็กหน่วยน้อยมันเลยค่ะเด้อ ดกคักพ่อแม่พี่น้อง ดกหลาย บ่ได้ซื้อดอกค่ะ โอ้ยค่ะ มีผึ้งมาช่วยผสมพันธุ์นำ ไปไสแล้วบ่หัน มันบินไปบ่หัน มีดอกผู้ดอกแม่เนาะค่ะเนาะ มาผสมเกสรให้เฮา นี่ค่ะ ดกคักพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ซื้อกินดอก พุ้นล่ะ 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 ขึ้นไปนำค้างพุ้นล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ค้างนี่สิมีบวบเหลี่ยมบวบหอมเนาะค่ะเนาะ ไว้แต่แกงใส่เห็ด ไว้แต่ผัดใส่ไข่ ผัดใส่ไข่ค่ะ เห็นบ่คะหน่วย อันนี้ปลูกในกลางเดือน กลางเดือนเมษาบ่ค่ะ ปลายๆ เดือนเมษา โควิดเนาะพ่อแม่พี่น้อง โควิด ครูบ่ได้ไปโรงเรียน สอนเด็กน้อยก็สอนออนไลน์ ออนแอร์ ออนไซต์ แล้วแต่เขา รัฐมนตรีจะทำ ไปแจกใบงานแล้วก็มาหดผักล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง แจกใบงานให้เด็กน้อย ตรวจแล้วก็มาเบิ่งสวนครัวเจ้าของเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ ได้บวบเหลี่ยม ได้พืชละ ได้ผลผลิตแล้ว อันนี้บวบหอมค่ะ บวบหอมบ่ทันได้เป็นดอกเลย บวบหอมแทนที่สิง่าย บ่ทันได้เป็นดอกเลยพ่อแม่พี่น้อง บวบหอม จุกกลางนี่สิบวบเหลี่ยมเนาะค่ะเนาะ อยู่กลางนี่สิเป็นบวบเหลี่ยม บวบหอมอยู่สองข้าง สองข้าง บ่ทันได้เป็นดอกเลย บ่ล่ะ เท้าเคียขึ้นไป ยอดบักใหญ่เด้พ่อแม่พี่น้อง ยอดบักใหญ่เลย ถามเคล็ดลับได้เด้อค่ะเด้อ เปลือกไข่ถ่านตำใส่กัน บ่ได้ใช้สารเคมียากเลย ช่องตามใจครูพัดเด้อค่ะเด้อ อยากเบิ่งหยังก็ขอมาเด้อค่ะเด้อ ติดตามได้ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เด้อค่ะ มีแต่เบิ่งช่องผู้อื่น ลองมาเฮ็ดเบิ่งก็ได้ ช่องนี้สิมีสำหรับปีอย่างเด้อค่ะ ตามใจแบบว่า อยากลงหยังก็ลงเนาะค่ะเนาะ อยากลงหยังก็สิลงอันนั้นให้เบิ่ง เพิ่นเฮ็ดอิหยังก็สิลงให้เบิ่ง อันนี้สวนเจ้าของดอกค่ะ สองงาน ปลูกได้ซุอย่างซุแนว สิปลูกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้บวบหอมนะคะ คนละเคิ่ง คนละเคิ่งกัน คนละเคิ่งฮั้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้สวนแม่ครูพัดนะคะเนาะ